รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นาคจ๋า
อะไรเหรอจ๊ะ
คือพี่มีนาคพี่มีอะไรจะบอก
อะไรเหรอจ๊ะพี่
พี่ต้องไปเป็นทหาร
คือนึกออกปะ จัดเต็มมาสักขนาดเนี้ย ดูก็รู้ละ
ยังไงนาคก็ดูแลตัวเองและลูกดีๆนะ
จ้ะฉันรักพี่มากมากๆนะ
เขาก็รักตัวเองมากเลยอ่ะ
จะตรงนี้ได้เหรอพี่
เร็ว
ว่าไงทหาร
กูตายไหม
ฉันไม่ควรตาย
ทำไมล่ะ
ฉันตายไม่ได้ที่บ้านฉันปลูกถั่วไว้น่ะฉันต้องกลับไปดูแลถั่วฉันไม่ดูแลถั่วใครจะดูแลถั่วล่ะฉันรักถั่ว
งั้นเราไปลุยกันเลย
<laughs>
ฮัลโหลกรมอุตุใช่ไหมเนี่ย หลีแดดกับลมหน่อยเซ แรงเกินไปแล้วนะ ฉันร้อนนะเข้าใจไหมเดี๋ยวฉันจะฟ้องอิสลา คอยดู มีอะไรหรอ
แม่หมอคะ ฉันอยากรวย มีของไหมคะ
อยากรวยใช่ไหม ต้องนี่ กดดอกจัน 488 ดอกจันตามด้วยรหัส 10 หลัก และกดสี่เหลี่ยมโทรออก ลุ้นทองคำวันละ 1 ล้านบาท พร้อม iPhone 5 อีก 10 เครื่อง ที่ปิดยี่ห้อเนี่ย เดี๋ยวหาว่า tie-in นะ เปิดเผยไม่ได้ เอาไป 20 บาท
15 บาทไม่ใช่เหรอคะ
อีก 5 บาทค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม มันกินไม่ได้นี่ นี่มันตังปลอมชัดๆ
ขอบคุณค่ะแม่หมอ
แม่หมอคะ แม่หมอดูลูกนาคให้หน่อยสิคะน่ะลูกนาคอะหน้าเหมือนผอไม่เหมือนนาคเลยค่ะ
พออะไร
ผอที่ย่อมาจากผู้ที่มีเพศชายที่กินช้างทั้งตัว แล้วเอาใบบัวมาปิดไม่มิดได้ยังไง แล้วทำไมถึงมีเทคโนโลยีชีวภาพล่ะคะ นี่ไงคะ
นี่เหรอ ลูกแกเป็นจิมโอนี่ ลูกแกเกิดจากไข่ปลอมอสุจิปลอม ฉันเกลียด เอาขึ้นไป
ฮะ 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 ทำไมหน้าลูกนาคถึงไม่เหมือนหน้านาคเลย
มาก บาย
ก็บอกให้เรียกชื่อแม่ มึงนี่นะเล่นตั้งแต่เด็ก โอ้ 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 เงียบนะลูกเงียบ ฮึบ ฮึบ แม่หมอคะ แล้วทำไมลูกนาคถึงหน้าแก่ก่อนวัยอันควรล่ะคะ
แป๊บหนึ่งนะ
แม่หมอเอาไอโฟนมาจากไหนแล้วคะ
ก็จะอิชิตันสิ ถึงโง่จริง ฮัลโหล สสวทเหรอ อะไรนะ ไม่ปิด อะไร ยุบไม่ยุบ อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว ฉันรู้แล้วทำไมลูกแกถึงเป็นแบบนี้
เหรอคะแม่หมอ แล้วมันเป็นยังไงล่ะคะ
ก็เพราะว่า หน้าที่และกลไกการทำงานของยีน ตรวจสอบได้จากการแสดงออกของยีนในสิ่งมีชีวิตที่ทำการศึกษา โดยเปรียบเทียบระหว่างยีนปกติกับยีนที่ทำงานผิดไปจากเดิม หรือยีนกลาย โดยสามารถบอกได้ว่ายีนนั้นทำงานหรือควบคุมการแสดงออกของพันธุกรรม เข้าใจไหมอีรัชนาค
เข้าใจแล้วค่ะแม่หมอ
แค่นี้แหละ
เมนเดล สงครามได้จบลงแล้ว เราจะเอาไงกันต่อล่ะ
ไปเที่ยวบ้านฉันไหมล่ะ บ้านฉันอ่ะปลูกถั่วไว้หลายสายพันธุ์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วแดงถั่วดำถั่วขาวถั่วลิสงถั่วฝักยาวโดยเฉพาะถั่วลันเตานะฉันเพิ่งศึกษามาเองนะ ไปไหมล่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะ
ไปไหม เนี่ยก็ถึงบ้านฉันละ อีกนิดนึงก็ถึงละไป เนี่ยเดี๋ยวฉันจะอธิบายเรื่องถั่วให้แกฟังนะ ฉันเนี่ยเพิ่งคิดค้นถั่วลันเตาขึ้นมา ฉันเนี่ยเพิ่งคิดค้นถั่วลันเตาขึ้นมา เพราะว่าถั่วลันเตาเนี่ย มันเป็นพืชที่ไม่ลึกลับซับซ้อนนะ รู้ไหม
ลองอธิบายมาสิ
งั้นเดี๋ยวฉันจะอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับการศึกษาถั่วลันเตาของฉันให้ฟัง
ฉันเริ่มรวบรวมพันธุ์ถั่วลันเตาต่างๆ 34 สายพันธุ์ คัดเลือกไว้เพียง 22 สายพันธุ์ หลังจากนั้นฉันก็พบว่าถั่วลันเตาเนี่ยเป็นพืชที่ไม่มีความสลับซับซ้อนในตัวเองมากนัก และมีดอกเป็นแบบสมบูรณ์เพศ การผสมพันธุ์ในตัวเองเนี่ยเป็นแบบเกิดขึ้นได้โดยธรรมชาติ การคัดเลือกต้นพันธุ์แท้เนี่ยทำได้ไม่ยาก ความแตกต่างแต่ลักษณะมีเพียงแค่2แบบเท่านั้นที่ฉันคัดเลือกมา ลักษณะที่ฉันเลือกไว้ในการทดลองเนี่ยมี7ลักษณะก็คือ1ลักษณะของเมล็ดมีเมล็ดเรียบเมล็ดย่น สีของเปลือก เมล็ดไม่ว่าจะเป็นมีสีน้ำตาลเทาหรือว่าสีขาว สีของใบเลี้ยงอาจจะเป็นสีเหลืองหรือว่าสีขาว ลักษณะของฝักนี่ก็จะมีฝักพองฝักคอด สีของฝักไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือว่าสีเหลือง ตำแหน่งของดอก ไม่ว่าจะเป็นออกดอกข้างต้น หรือว่าออกดอกที่ยอด ความสูงของลำต้นนี่ก็จะมีต้นสูงแล้วก็ต้นเตี้ย ฉันเลยได้เหตุผลว่าลักษณะใดลักษณะหนึ่งที่ถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปยังลูกนั้น จะต้องมีหน่วยควบคุมเฉพาะแน่นอน เรียกหน่วยควบคุมเฉพาะนี้ว่าเฟกเตอร์ ลูกรุ่นที่1ที่แสดงลักษณะต้นสูงนั้น จะต้องมีลักษณะต้นเตี้ยแฝงอยู่ด้วยนั่นก็คือเฟกเตอร์
เป็นไงเข้าใจไหม
ฉันเข้าใจแล้วล่ะ แต่ตอนเนี้ยฉันต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะ เพราะฉันน่ะคิดถึงเมียมาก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 เลยอ่ะ
ได้ งั้นเจอกันไม่ใช่ต้องก่อน
โอเค
พี่มากค่ะ
นาฏพี่กลับมาแล้ว
พี่มาก
ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสาง เริ่มมีแสงรำไร รู้ว่าไกลเวลา จากกันแสนไกล หัวใจเริ่มสลายแต่จะทำเช่นไร อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจะต้องไป
พี่รู้ไหม ฉันออกไปรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ
เขาสัญญานะ ว่าเขาจะไม่หนีไปไหนแล้ว
ขอเพียงให้เวลา พูดจาสักคำ แล้วจะจดจะจำจากวันนี้จนตาย
สิทธิผู้ชายสมัยเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่ทราบไม่ว่าเรื่องจะเปิดจะปิดนะเสร็จผู้หญิงเขารับครับผู้หญิงเปิดเผยเนี่ยนะดูเด็กใครๆก็พูดมาดูเด็กผู้ชายต้องเปิดมันเสร็จไอ้โดนพามพามพามรา แค่เธอขยับฉันก็ ขนาดกระทบใจก็
พี่มาก
จะมาที่ไรอะไร แค่เธอขยับฉันก็ ขนาดกระทบใจก็ จะมาที่ไรอะไรอะไรก็ตู้
ขอดูเธอหน่อย ฉันเองก็เปิด ใจที่ยังไม่เปิด
โอ้ยเหนื่อยแล้วว่ามึนหัวเลยอ่ะหลายรอบ
ขอใจเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ รักเธอจะเปิดมา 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 มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่